แซ่บไปใจจะขาดไอซ์ อภิษฎาไม่แผ่วขอออกซิเจนเลี้ยงหัวใจด่วน ก่อนจะไปฟังเนื้อหาสาระดีๆ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไม่แผ่วเลยจริงๆ สำหรับดาราสาวและพิธีกรคนดังไอซ์ อภิษฎา กลับดีกรีความแซ่บความปังความฮอตของเธอเรียกได้ว่าไม่ได้มีดีแค่ความสามารถ แต่หน้าตาและหุ่นก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับสาวหลายๆคนที่อยากจะลดหุ่นให้สวยเหมือนเธอเลยทีเดียว อย่างล่าสุดสาวไอซ์ไปพักผ่อนที่ทะเลพร้อมหยิบชุดว่ายน้ำสวมใส่อวดหุ่นแซ่บเรียกได้ว่ารวมถึงคอมเมนต์สนั่นหวั่นไหว โดยหลายคนถึงกับแซวว่าปังหนักมาก จนอยากจะขอออกซิเจนมาเลี้ยงหัวใจเพราะมันขาดขาดร้อนๆกับความสวยของไอซ์อยู่แล้ว สำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ